สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ทั้งสองเล่มนี้ก็เป็นมีดหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ ขนาดพกพาทั้งคู่ เล่มแรกยาวแปดนิ้ว ใบสี่นิ้วครึ่งครับ รัดอลูมิเนียมขาปิ่นโตทั้งที่ ตรงแหมแล้วก็ ตรงกั่นเลยนะครับ ลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์ ข้างหลังก็เป็นยัน คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ สภาพดีมากนะครับทั้งสองเล่ม ก็ได้มาจากบ้านคนชัยนาทนะครับ การเข้าข้างเขา แน่น แล้วก็ อุดได้เสมอกับกันเลยนะครับ ความเก่าอาจจะไม่เท่าหลวงพ่อเดิม แต่ว่าก็ ต้องมีความเป็นธรรมชาตินะครับ ต้องดูไม่ใหม่ อีกเล่มหนึ่งก็เหมือนกัน เล่มนี้จะยาวกว่าเล่มเมื่อสักเมื่อสักครู่นิ้วหนึ่งนะครับ เล่มนี้เก้านิ้วใบห้านิ้ว ก็ยังเป็นขนาดพกพานะครับ ด้ามไม้ฝักไม้กัน และแหม่รัดอลูมิเนียมขาปิ่นโตเหมือนกันนะครับ เล่มนี้ใบจะออกเป็น ทรงแบนๆนะครับ ลายก็เป็นหน้าเกี้ยวเหมือนกัน ข้างหลังก็เป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าชอบมีดรูปแบบรูปทรงแบบไหน สวยทั้งคู่อยู่แล้วนะครับ อาจจะเห็นแดดส่องไปบ้างขออภัยด้วยนะครับ ขนาดกระทัดรัดกำลังดีเลยครับทั้งสองเล่ม ถ้าชื่นชอบก็ ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ เก่าสวยมาก มีดหลวงพ่อกวยหายากนะครับ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ได้มาแบบสวยงามสมบูรณ์แล้วก็แหล่งที่มาที่ไปชัดเจนด้วย ใครชื่นชอบสนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับ ข้างอุดแน่นนะครับ มีทั้งสองเล่มไม่มีสั่นไม่มีโยกเลยครับ ได้ไปพร้อมใช้งานทันทีนะครับ ติดตัวติดกระเป๋าติดบ้านติดรถแล้วแต่เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ